แล้วแม่มาบ้าน ยังไม่มามั้งอยู่หรือเปล่า
ไปอีกแล้วนะคะ คุณยายจะไปไหนคะ สวัสดีค่ะ เข้าสู่ช่องเอเชียสยามชาแนลนะคะ วันนี้ก็จะพาคุณยายนะคะ ไปแว้น
ไปบ้านมึงเลย
อ้าวเร็ว เดี๋ยวจะพาคุณยายเข้าไปเซิร์นค่ะ นะคะขี่เดี๋ยวจะให้คุณยายถ่ายให้ อือหือ ไป ไปเลย ฟาดลม คนสวยไปไหนคะ
ไปงานศพค่ะเอาดำ
อืม โอเค
เขาไปไหนเนี่ยเขาจะไล่สดด้วยนะให้ลูกเขาดูด้วยนะแต่พวกมึงอ่ะดีใจ
ไผ
ไม่หรอกเขาถ่ายไล่สดโทรศัพท์เขาไล่ก่อนแล้ว ไล่แม่เขาไปไหนเขาไล่บอกลูกเขาหมดแหละ พูดอ่ะ
มาถ่ายเมียให้ยังมาเห็นเลย ว่าแมวจะถ่ายนี่
เขาเรียกว่าคนทันสมัย
เขาเลยว่าดึกดำบรรพ์ตกครับ แต่เคยถ่าย
อ่ะ อ้าวคุณยายทำหน้าที่ถ่ายนะคะ
มือถือ
มาพี่พลอย ไปแล้วนะคะ คุณยายมูลถ่ายฉันเนี่ยคอไม่เห็นหน้าฉันเลยเห็นแต่ตรงนี้
สูงสูงก็ได้เห็นหน้าอ่ะ
เออเอาก็ได้เห็นหน้าแล้วเนาะ
เออ
ไปอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยก็จะได้เห็นทางด้วย
อ้าว
จะถ่ายแต่หน้าอย่างเดียวไม่อยากจะไปทางกันหน่อยเพราะไม่มองนั่ง
เออ เออ
ไปแล้วนะคะแว่นแล้วแล้วนะคะ วันนี้ไปหากินอัดเขาบ้านสบ้านเขา
วันนี้มาแม่ไปทุกวันเลย
โอ้ยมันผู้ชายเด็ก
นอน
กินเขาอยู่บ้านเขาแสบกันไปหากินเขานอกบ้าง
เออ
ขึ้นกระเป๋ากระเป๋าว่ามีก็บอกว่าจับขึ้น
คุณยายอย่าไถ เห็นหัวด้วยเด้อ
แล้วเขาเกลียดซับเลยวะ
เกี่ยวไว้ก็ไม่ห่อให้เธอใครไม่เป็นไรได้ใครไม่รู้เลยเธอก็ไม่ห่อให้
ว่าไก่เดี๋ยวมาเถอะมากินต่อไป
พี่น้องเขาหลาย
พอแล้วก็บอกดอก
ไปแล้วเด้อไปแล้วเด้อ
ไปบ่ล่ะ
ไป รักไปไหนดอกไปหน่อยโทรหามันอยู่ไม่เห็นนี่ ไอ้มาก็ถามมันในบ้านนี่
จะลองเสียงดังมันก็ไม่ได้ฟัง
ขึ้นมา
พูดกันเบาๆ
คุยกันไม่ใช่แกคุยเยอะว่าแกไปไอ้นั่น
เอามือกล้องก็อย่าโยกไปโยกมาว่ะคนดูเขาอย่าเวียนหัวแน่
จะไปเรียกรถเขาพระเจ้านี่ เรียกจุ้ง
เขาแต่ว่าที่มือนี้ไปคือมือแก้ ไปเลยไปหาคือมือเนาะ
ว่าเรา
เอายายนวลไม่ได้มาเดี๋ยวยายสมก็จะมาเสริมสวย
เขาอยากให้ อยากไปดูในมูไปส่วนเขาจะรู้ว่าแบบ ไม่รู้ว่ายายนวลไม่มา
แต่ยายสมเข้ามา
โอเคอยู่มันขึ้นมืดเหมือนกันเกิดมามั้ง เป็นไหน
เป็นสมดูหลานเหรอ
ก็เป็นไหน
เป็นสมดูหลาน
แต่ป่า
จะถามไปเห็นคนเนาะ
แต่ป่าแต่ป่าเนี่ย
แล้วก็หันมาทางพี่แต่เจ้าก็ยังเห็นคนเนาะทายไปจ้ะ
เออ เห็นแล้วเห็นแล้ว
เออเอาเห็นแล้วเห็นแล้วเพิ่นว่าคนหันกล้องไปทางคนเขาก็ไม่เห็นแล้ว มันอยู่กับเราหันกล้องแล้วหมุน
ว่าหาทางไปทางต้องหาทาง
เออเราก็หมุนไปหมุนมาถ่ายทั้งหน้าทั้งหลังไปพร้อมตัวโอ้ถ่ายกล้องถ่ายกล้อง
ไม่ป้าก็แน่วันนี้
เออคนถ่ายกับถ่ายแต่ป่าเนาะเออ ถ่ายแต่น้ำปลาน้ำดงอยู่ว่าตาย นี่แม่ข่อย
ส่งงานเออ
เดี๋ยวแวะไปหายายที่จักแป๊บหนึ่ง
ไปร้านเยอะก็ได้กันมาก
เออเพราะว่ามันยังไง
สามข้าว
หัววันอยู่นะ
สามข้าวอีกน้อย
ยังหัววันอยู่นะก็เลยว่าจะแวะไปหายายจักหน่อย
เป็นราคากันละ
คงไปละล่ะ
มันต้องบวช 2 ปีต้องมาอยู่ในวัดครับ
เพราะว่า 5:30แล้วเด้นะมุ
ครับ ข้าวผัก
โอ้ยหมามันจะเป็นตัวใหญ่เป็นหน้าเขา
โอ้โหปวดแล้วนี่
นะ
หมานี่ใหญ่หมาไม่มีครับ
โอ้ยแม่เขาปาก
ไป
บอกไม่ได้เลยแม่เขาปาก
ขอไอ้ สองกานะ
เองหนังวางหลังงาน
ลูกไป หนักอ่ะโอ้ยส่งหลานเด้อมาทำงานกันจบ นั่นแหละ
หลานเข้ามาเนี่ย เพราะว่าพรุ่งนี้เขาจะอยู่แล้ว
ร่างกายดีแบบ
ก็หนักตัวเลย
โอ้
นั่นน่ะลูกสาวลูกเขยก็อะไร
เออเออเออ
สาวมันจะมาแบบว่า
มาเมื่อวาน ก็ไปว่างไงเนี่ยนะกับไอ้ ฝากงานน่ะคนละโต๊ะละโต๊ะ
มาเมื่อคืนใช่ไหม
มาเมื่อวานต้องพัก ก็มีรถส่วนตัวก็มาขับรถกันนะ
ไปหาไข่พี่น้องครับ อุ้ยทำไมอากาศเย็นจังเลยอ่ะ อ๋ออ๋อไปทางไหนล่ะรถกันน่ะ
ไปก่อนว่ะ
โอ้ย
ไปก่อนไปก่อนไปก่อน
โอ้ย โทษทีโทษที
ต้นราคากัน
โอ้ยเนาะ
โอ้
โอ้ยเอาอีหลีเพื่อนนี่
ลบขายมาต้นรถตั้งอีก
โอ้ย เอามาทางไฟฟ้าไฟมานี่สีสว่าง
ลบรถต้นมาต้นราคากัน
ลบลบลบมะม่วงนั่นนะ นี่บอก
นี่ละเอาไปโลด
บ่เข้าไปเด้
เดี๋ยวตรงนี้เลยใครจะเข้าไปทำไมขึ้นยาก
ฮะ
เอากะ เอายายกะ
เข้าไปเดี๋ยวที่ไหนมันยากขึ้นมามอง
เอายาย ไป ใกล้จะถึงแล้วนะเดี๋ยวแวะมาหา ผู้ป่วยแป๊บหนึ่ง เอายายเตี้ยม่วนไปให้แน่ครับให้แน่ไปจอดทางนู้น เดี๋ยวเราจะแวะไปหา ผู้ป่วยนะคะติดเตียง เดี๋ยวเราจะไปทำบุญผู้ป่วยติดเตียงสักนิดนึง ไปยายเตี้ยตามไปไปเลยค่ะเอาเขาลือบ้านหลังนี้แล้วใช่ไหมนี่ ฮะเขาลือบ้านแล้วใช่ไหม เอาไปรีบเดินอย่ามอง เอ๊ คนอยู่ข้างหลังถ่ายอยู่นี่
โอ้ของหน้า
เจ้าไ่เห็นบ่ เขาให้มาอยู่บ้านหลังนี้ละบ่ ฮะแม่เขาให้เพิ่นมานอนอยู่นี่บ่ ฮัลโหล มีใครอยู่ไหม มีไผอยู่บ่ เนาะมาสามวาแท้ เอาเขาคือจะเอาบ้านหลังใหม่มาไว้อยู่ข้างหลัง ฮะ เขาย้ายมาอยู่ข้างหลังบ่ อ๋อไปสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเป็นยังไงคะ
นั่งอยู่ผู้เดียวบ่
โอ้คือแข็งแรงคือเก่าอยู่เนาะ หนาวบ่ นะก็เดี๋ยวจะมาเยี่ยมนะเยี่ยมคุณยายนะคะผู้ป่วยติดเตียงเนาะก็ยังนั่งได้แต่ว่าเดินไม่ได้ เอายายมูลเอาไอ้นั่นมา มันสิตี
ไอ้หยัง
เอาหยังมันสิตีเล่าอีกเด้เอานี่แล้ว อีกเยอะ
มีดอกวันนี้ดอกไม่อยู่หรอก
โอเค สำหรับ
โอ้มันตีแรงงั้นจะอยู่บ่
โอ้ยเนาะก็มาทางนี้แม่ทางพี่แม่ทางต้นพี่แม่ เออโอเคค่ะ
บ่ถูกบ่นี่แหละ ใส่กระเป๋าให้ดี เดี๋ยวพวกเขามาอีกเอาอีก
อืม
จะไปนั่ง
โอเคนะคะเราได้มา
นั่งตรงนี้ได้บ่นี่
นำทุนมามอบเนาะก็เป็น
ครับนั่งได้อยู่
เรียกว่าเพื่อนบ้านเป็นเพื่อนของแม่พี่เอเชียเองนี่แหละ
สูงก็ได้หรอกคนนั่งตามได้
แต่เดินไม่ได้แล้วเนาะก็เลย เรา